นะคุณรู้สึกยังไงบ้าง ที่ได้มาดูหนัง
อ๋อพูดให้จบสิเดี๋ยวว่าอ๊ะรู้สึกไงบ้างที่ได้
กับผม
ดูหนังกับจอร์จ
เออเราจะข้ามเรื่องดูหนังแล้วรู้สึกยังไงกับจอร์จเลยก็ได้อะ
เฮ้ยวันนี้วันนี้
เออวนๆด้วย
วันนี้เรามาดูหนังเราเราต้องพูดถึงหนังก่อนครับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวค่อยพูดถึงจอร์จ
ผมนะฮะอันนั้นส่วนหนังนะครับ ส่วนจอร์จล่ะฮะ
จอร์จก็ <laughs> เอ่อช่วงนี้ก็เห็นอ่าไปออกกำลังกายบ่อยนะครับ
รอไปเดินป่าอยู่ครับออกกำลังกายผมออกจนเบื่อแล้วเนี่ย ผมใช้ชีวิตสบายมาเยอะแล้วแบบสบายมากๆเลย ผมอยากไปลำบากบ้าง
อยากไปเป็นคนป่าบ้างเหรอครับ
อยากไปเป็นคนป่าบ้าง ยังไม่เคยไปเดินป่าเลยครับ
อ๋อยังไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ
คุณเคยไปเดินป่ายัง
ผมเอาคุณไปเดินป่านี่ ผมอาจจะแบบแอบแอบหนีปล่อยเขาไปอยู่ในป่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
ทำไมเอาแล้ว
เขาบอกว่าเขาอยากลองไปใช้ชีวิตในป่าจริง ๆ ดู
เออ
ครับ
คุณแล้วกลัวไหมฮะอยู่คนเดียว
อืมกลัวขึ้นอยู่ว่ากลัวอะไรพี่ก็ต้องกลัวอยู่แล้วแหละ
เออ
กลัวไม่กลัวผีไม่กลัว กลัวสัตว์ดุร้ายไม่กลัว กลัวอยู่คนเดียว
อย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวนะครับ คุณกวิน
ให้ได้ไปก่อนแล้วกันเนาะเราค่อยว่ากัน
พี่มินจะลุ้นอยู่ว่าเลโออ่ะจะสู้กับจอยกับกวินไหวไหม
มาดิครับ ชอบมากเลยหน้าที่เนี้ย โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงมันต้องใกล้กันกว่านี้ อย่างงี้จะโอเค เพราะแต่นี้อยู่อยู่ถ้าจับมือกันไว้อยู่เลย
ผมเลือกที่จะอะไรที่มันดีกับเราอะครับ เราสามารถเลือกเสกมันได้
เลือกสิ่งที่ดี ให้กับชีวิตตัวเองเหมือนที่จอร์จเลือกกวิน
ใช่ครับ ก็ก็จริงเข้าได้หมดเลยพี่บอกคุณด้วยนะ บอกว่าตัดเล็บด้วยนะ เนี่ย อันเนี้ยของคุณนะเยอะจริงจริงจริง
เออ อันนี้เกิดขึ้นระหว่างเล่นบาสใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
เกิดขึ้นระหว่างเล่นบาสใช่ไหมฮะ
เล่นบาสครับ
อ๋อโอเค
เขินได้แต่ต้องเก็บอาการลูก
เก็บอาการหน่อยเพราะพ่อก็เก็บไม่ค่อยอยู่
จอร์จดูมีความสุขที่ได้แข่งชนะแฟนๆนะคะ
ก็ผมอยากถ่ายรูปกับกวินอ่ะ
ขออนุญาตขออนุญาต
อยากถ่ายก็บอกมาดีๆก็ได้
ครับ
อ่ะโอเค
ปกติปกติเวลาคุยไลน์กันคุยภาษาไทยหรือคาราโอเกะ
ก็คนส่วนใหญ่ภาษาอังกฤษครับ แล้วก็มีคาราโอเกะบ้างแต่ว่าเวลาโกรธจะภาษาไทย
อ๋อ
ไม่
เออ
เพราะมันภาษาไทยมันได้อรรถรสกว่า
ไม่แต่
เวลาดุ
กว่า
ดอก
รสกว่า เวลาดุ
กว่า
ดอกคุณเคยดุเขาด้วยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
อ๋อ คุณเคยดุเขาด้วยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
อ๋อ
โอเคโอเค
รอบนี้เป็นพี่จอร์จเปิดก่อนบ้างอ่านกันกวินกับพี่
เล่นให้เด็กดู
เฮ้ยกวินนี่เด็กคุณเหรอ นะครับผมอ่ะฝากผลงานไปแล้วกวินอยากฝากชีวิต
ก็
เดี๋ยวนะให้ผมฝากดีกว่าว่าผมจะไปเดินป่า
มีอะไรอยากฝากไหมครับผลงานเลยเพลงใดๆ
อ่า
ก็ก็ฝากฝากจอไปด้วยนะครับ